เรื่องโกหกนะครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับกินแล้วผอมนะใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่หรือเป็นคนรักสุขภาพนะครับที่ติดตามหมอหนึ่งอยู่นะ เอฟ ซี หมอหนึ่งต้องรู้นะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้จริงเสมอไปเลยนะครับเดี๋ยวใครที่ฟังคลิปนี้จนจบเนี่ยหมอหนึ่งจะอธิบายให้เป็นฉากๆเลยนะว่าจริงๆอาหารที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมีเยอะมากบางอันกินแล้วไม่ผอมแต่เขามาโฆษณาว่าเฮ้ยน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแล้วเราเข้าใจว่าเออมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันไม่มีน้ำตาลมันน่าจะดีเนาะหรือมันมีน้ำตาลที่ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคือมีน้ำตาลจริงๆแต่กินแล้วก็ดีกับสุขภาพก็มีนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยคุณต้องมีความรู้คุณถึงจะไม่ถูกเขาหลอกนะครับเพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้ให้จบนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับอ่ะคราวนี้สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับคือเรื่องของเฮ้ยน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันผอมจริงหรือเปล่านะครับนะใครที่เคยได้ยินว่ากินแล้วผอมอย่าเพิ่งไปเชื่อฟังคลิปนี้ให้จบก่อนเนาะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมอหนึ่งจะแบ่งออกเป็นน้ำตาลที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆคือไม่มีใส่อะไรเลยนะอันนั้นนะก็ได้แก่พวกน้ำเปล่าชาไม่มีน้ำตาลเป็นพวกกาแฟดำนะครับหรือว่าเป็นพวกชาที่มาจากพวกดอกหรือว่าใบของพืชเนี่ยพวกเนี้ยจากน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆแต่มันจะมีน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ไม่จริงนะครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ไม่จริงเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองหมวดด้วยกันตั้งใจฟังดีๆเลยนะคลิปนี้กระชับสั้นๆแต่คุณจะเห็นภาพมากขึ้นเลยว่าอ๋อจริงๆมันเป็นเรื่องโกหกนะครับที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดีต่อสุขภาพเสมอไปเนี่ยอ่ะอันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะพบในพวก เครื่องดื่มที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชูการ์หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลเช่นอะไรบ้างโค้กซีโร่เป๊ปซี่แม็กนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำอัดลมอื่นๆที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พวกนี้น้ำตาลมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่มันหวานเพราะเขาใส่สิ่งที่เรียกว่า ใส่สารให้ความหวานมาอ่าคำถามคือกินได้ไหมอ่ามันไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่กินไม่ได้หรอกนอกจากมันจะอันตรายต่อสุขภาพแต่ถามว่าถ้าเราเชื่อเขาแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณอย่ากินโค้กนะเพราะมีน้ำตาลนะน้ำตาลมันหลายช้อนสี่ช้อนหกช้อนเลยนะให้กินแบบที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดีกว่าแล้วคุณจะผอมนะสุดท้ายคุณจะไม่ผอมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกสารให้ความหวานเวลาคุณกินไปเรื่อยๆเนี่ยจุดที่หลายคนไม่รู้คือมันกระตุ้นให้คุณเนี่ยมีรสชาติหวานติดลิ้นอยู่ตลอดเวลาและรสชาติหวานที่ติดลิ้นนี่แหละจะทำให้กระตุ้นให้คุณอยากหวานได้อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่เขาอยากลดน้ำหนักแล้วเขางดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลออกไปเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้นอกจากระบบเผาผลาญที่ฟื้นฟูกลับมาคืออะไรรู้ไหมคือลิ้นที่สามารถรับรสได้ปกติใครที่ฟังหมอหนึ่งคลิปอื่นๆมานะครับแล้วพยายามลดน้ำหนักอยู่จะรู้ว่าหมอหนึ่งจะพยายามบอก step แรกเสมอเลยว่าเวลาปรับสารอาหารนะให้งดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลก่อนเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายคนเรามีระบบพลังงานสองระบบถูกไหมครับคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักและใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักที่เราอ้วนเราไม่ได้อ้วนเพราะว่าไขมันมันเกินจากที่เรากินไขมันของมันของทอดแต่มันเกิดจากการที่เรากินน้ำตาลมากเกินไปกินแป้งมากเกินไป พอแป้งย่อยเป็นน้ำตาลแล้วในเลือดของคุณเนี่ยลำดับน้ำตาลมันเยอะมากร่างกายใช้ไม่หมดร่างกายก็เอาไปสะสมสะสมในรูปอะไรสะสมในรูปไขมันได้เพราะฉะนั้นจริงๆที่คุณอ้วนมันเกิดจากการที่น้ำตาลในเลือดคุณเยอะแต่การที่เรางดน้ำตาลนอกจากเราคาดหวังว่าจะไม่ให้น้ำตาลในเลือดเยอะไม่ให้น้ำตาลไปถูกเอาไปสะสมเป็นไขมันร่างกายจะได้เอาไขมันสะสมเก่ามาใช้เราคาดหวังให้ลิ้นของเรากลับมาปกติด้วยเพราะไม่งั้นคุณจะกลายเป็นคนที่ติดหวานแล้วติดหวานมากขึ้นเรื่อยๆเพราะน้ำตาลเป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะครับเวลาเรากินแล้วเนี่ยสมมุติปัจจุบันคุณไม่ใช่คนติดหวานแต่คุณกินหวานไปประมาณสองเดือนแล้วเดือนที่สามคุณกินหวานเท่าเดิมรสชาติมันจะกลายเป็นไม่หวานแล้วเพราะลิ้นคุณชินกับระดับความหวานใหม่ที่กลายเป็นศูนย์ไปแล้วนะครับคุณก็ต้องกินหวานแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นการที่คุณงดหวานเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเซตระบบการรับรสของลิ้นได้ใหม่มันทำให้คุณสามารถรับรสได้ว่าอันไหนหวานอันไหนไม่หวานดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีเพราะนั้นการที่เราใส่สารให้ความหวานแล้วกินแบบนี้ตลอดทุกๆวันมันจะกลายเป็นการเซตให้ลิ้นของคุณเนี่ยไม่กลับไปสู่สิ่งที่มันควรจะเป็นเนาะเพราะฉะนั้นถามว่ากินได้ไหมสารใส่สารให้ความหวานกินได้แต่ไม่ควรกินบ่อยโอเคไหมแต่อันที่อันตรายกว่าสารให้ความหวานคือข้อที่สองนะครับหลายคนเคยได้ยินไหมว่าเอ้ยอันเนี้ยอาหารหรือขนมอันเนี้ยน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ อ่าเช่นอะไรบ้างหมอหนึ่งยกตัวอย่างพวกขนมกรอบๆอ่านะครับหลายยี่ห้อมากๆที่เราเจอในร้านสะดวกซื้อใช่ไหมพวกนั้นคุณไปพลิกฉลากดูนะฉลากจะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรพวกนั้นมันไม่มีน้ำตาลแต่สิ่งที่เขามีมาอยู่ในขนมพวกนี้คืออะไรขนมต่างๆพวกนี้มักจะมีสิ่งที่เป็นโครงสร้างหลักคือสิ่งที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตหรือสิ่งที่เรียกว่าคาร์บนะครับซึ่งคาร์บจริงๆเนี่ยถ้าใครไปดูฉลากโภชนาการเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองอย่างนะครับสองอย่างอันที่หนึ่งนะครับใครเคยเห็นเนาะฉลากที่เขาเขียนว่าคาร์โบไฮเดรตรวมใช่ไหมบรรทัดแรกจะเขียนว่าใยอาหารนะบรรทัดที่สองจะเขียนว่าน้ำตาลแล้วบรรทัดที่สามเขาจะไม่มีเขียน นะใครที่เคยเห็นว่าคาร์โบไฮเดรตรวมยี่สิบกรัมใยอาหารหนึ่งกรัมน้ำตาลศูนย์กรัมประเด็นคือเอ้าเฮ้ยแล้วที่เหลือไปไหนสิบเก้ากรัมนะครับไอ้สิบเก้ากรัมที่เหลือเนี่ยเราเรียกมันว่าแป้ง ฟังดีๆเลยนะหมอหนึ่งพูดไปแล้วว่าถ้าคุณอยากผอมอยากสุขภาพดีคุณต้องกินน้ำตาลไม่มากเกินไปและกินแป้งไม่มากเกินไปเช่นกันเพราะสุดท้ายแป้งที่อยู่ในขนมพวกเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้บางคนงดน้ำตาลไปแล้วคุณหมอคะติดตามคุณหมอมาเดือนสองเดือนแล้วค่ะเนี่ยพี่งดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นน้ำเปล่าชากาแฟดำแล้วแต่ไม่เห็นผอมเลยค่ะเพราะเข้าใจว่าตัวเองน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จริงๆไม่ใช่เพราะยังได้แป้งมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าอะไรที่บอกว่าเป็นขนมน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ดูแป้งด้วยหมอหนึ่งไม่ได้บอกว่าเรากินแป้งไม่ได้แต่คนส่วนใหญ่อ้วนเพราะกินแป้งมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการเห็นภาพเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะเลี่ยงจริงๆนะพวกขนมถุงทั้งหลายนะครับขนมที่มันเป็นอาหารแปรรูปทั้งหลายนะไม่ควรกินเพราะอะไรเพราะพวกนั้นน้ำตาลไม่มีก็จริงแต่แป้งมันจะเยอะมากนะครับและอีกหมวดหมู่หนึ่งที่อันตรายมากๆนอกจากขนมคืออะไรรู้ไหมแถมให้นะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้กินได้แน่นอน อาหารเสริม อาหารเสริมโดยเฉพาะอาหารเสริมที่มาเป็นซองๆที่ต้องชงแล้วละลายน้ำนะ พวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งเวย์โปรตีนนะครับนะที่ต้องชงแล้วละลายน้ำเนี่ยข้อควรระวังคือโดยเฉพาะใครที่เป็นเบาหวานนะยิ่งต้องระวังเลยน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงเนี่ยพวกที่มาเป็นผงชงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสารที่เป็นวิตามินเป็นพวกคอลลาเจนอะไรพวกเนี้ยมีอยู่ไม่เยอะแต่ทำยังไงให้รู้สึกว่าผู้บริโภคคุ้มนะครับสิ่งที่เขาทำคือเขาจะใส่สารเพิ่มปริมาณ ซึ่งสารที่เพิ่มปริมาณได้ดีที่สุดและไม่แพงก็คือสิ่งที่เรียกว่าแป้งนั่นเองหรือผงแป้งนะครับถ้าไปดูที่ฉลากคุณจะเห็นว่าเขาจะใส่สารเพิ่มปริมาณตัวหนึ่งที่ชื่อว่ามัลโตเด็กซ์ตรินนะมัลโตเด็กตินตัวนี้คือแป้งและความอันตรายของมันก็คืออะไรถ้าคุณกินมันบ่อยๆกินมันเยอะๆโดยที่ระบบเผาผลาญเดิมของคุณไม่ดีคุณเป็นคนที่ติดน้ำตาลเยอะชอบกินขนมปังอาหารแปรรูปต่างๆที่ไม่มีใยอาหารเลยและก็ยังกินอาหารเสริมที่มีสารเพิ่มปริมาณที่ชื่อมอลโตเด็กตินอยู่ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีค่าที่ชื่อว่าค่า จี ไอ นะครับสูงสูงกว่าน้ำตาลอีก อ่าหลายคนบอกเฮ้ยคุ้นๆจังค่ะคุณหมอค่า จี ไอ หรือค่าดัชนีน้ำตาลนะครับนะเดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังแล้วกันตัวเนี้ยคุณจำเป็นต้องมีความรู้นิดนึงนะครับนะไม่ต้องจำชื่อภาษาอังกฤษได้หมอหนึ่งบอกแล้วว่าคุณไม่ได้เป็นหมอเราไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์เราไม่จำเป็นที่จะต้องจำชื่อภาษาอังกฤษได้แต่ต้องเอาหลักการของมันไปใช้ได้โอเคไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นค่อยๆฟังนะค่า จี ไอ นะครับหรือค่าดัชนีน้ำตาลนะหรือค่าดัชนีน้ำตาลตัวนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรมันบ่งบอกว่าร่างกายของคุณเนี่ยพอดูดซึมน้ำตาลอันนั้นไปแล้วมันดูดซึมได้เร็วหรือช้าระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะสูงช้าหรือสูงเร็วขึ้นอยู่กับค่า จี ไอ นะถ้าเป็นน้ำตาลปกตินะครับค่า จี ไอ จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะแต่ถ้าสมมุติว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ดูดซึมเข้าน้ำตาลแล้วระดับน้ำตาลในเลือดสูงช้าก็คือดีถูกไหมน้ำตาลในเลือดสูงไม่เร็วดีก็จะต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับยิ่งต่ำก็ยิ่งดีนะแต่ถ้าสมมุติว่าสูงกว่าหนึ่งร้อยมีไหมมีไม่ดีด้วยนะครับและสิ่งที่สูงกว่าดัชนีน้ำตาลปกตินะก็คือตัวเมื่อกี้ที่หมอหนึ่งบอกนั่นแหละพวกอาหารแปรรูปส่วนใหญ่เนี่ยค่าดัชนีน้ำตาลจะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นแม้มันจะเป็นแป้งแต่เวลาย่อยไปเสร็จปั๊บกลายเป็นน้ำตาลมันจะดูดซึมเข้ากระแสเลือดเร็วมากเพราะฉะนั้นพอค่าดัชนีน้ำตาลสูงดูดเข้ากระแสเลือดเร็วระดับน้ำตาลในเลือดคุณเป็นไงครับโหระดับน้ำตาลในเลือดคุณสูงเร็วมากเลยอ่ะบางคนก็จะเกิดภาวะอะไรเริ่มเวียนหัวหลังกินน้ำตาลเยอะๆนะเสร็จปั๊บพอน้ำตาลในเลือดเยอะแป๊บหนึ่งร่างกายต้องรีบเคลียร์น้ำตาลเอาไปเก็บเอาไปเก็บในรูปอะไรเอาไปเก็บในรูปของไขมันน้ำตาลในเลือดคุณจะตกเร็วมากแล้วก็จะเริ่มรู้สึกอะไรเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันวิววิวหิวอีกแล้วลองสังเกตดีๆใครที่กินน้ำตาลเยอะๆอาหารที่น้ำตาลเยอะๆหรือแป้งที่ดัชนีน้ำตาลสูงๆนะครับขนมปังขาวๆโร ตีราดนมใส่น้ำตาลพวกเนี้ยนะครับคุณจะรู้สึกดีแป๊บหนึ่งนะหรือตอนเช้าใครที่ตื่นมาชอบกินกาแฟ ทรี in วัน ชอบกินพวกชานมไข่มุกนะครับนะกินไปเสร็จปั๊บตอนแปดโมง สิบโมงรู้สึกดีโหน้ำตาลในเลือดมันสูงไงรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าแต่ สิบเอ็ดโมงปั๊บน้ำตาลตกเลยเพราะร่างกายเอาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเยอะๆไปเก็บในรูปไขมันไปแล้วพอน้ำตาลตกคุณก็จะหวิวหวิวเสร็จคุณจะอยากกินน้ำตาลอีกนี่แหละคือจุดที่หลายคนไม่รู้แล้วทำให้หิวบ่อยตะบะแตกบ่อยใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี ของหมอหนึ่งจะรู้หมอหนึ่งจะใช้คำที่ทุกคนเข้าใจตรงกันนักเรียนของผมจะเข้าใจตรงกันว่ามันคือคำว่ารถไฟเหาะคือรถไฟน้ำตาลเหาะขึ้นแป๊บเดียวเหาะลงอีกแป๊บเหาะขึ้นอีกแป๊บเหาะลงเหาะอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้เราตะบะแตกแล้วลดน้ำหนักไม่ได้โอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินคำว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สารให้ความหวานมานานๆกินทีได้แต่อย่ากินบ่อยไม่งั้นลิ้นจะติดหวานคุณจะเสียโอกาสที่จะได้ต่อมรับรสคืนมาและพวกขนมน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆแล้วน้ำตาลมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ให้ดูเสมอว่าแป้งเยอะหรือเปล่าเพราะแป้งเหล่านั้นโดยเฉพาะที่เป็นอาหารแปรรูปมาขนมแปรรูปมาแป้งเหล่านั้นมักจะดัชนีน้ำตาลสูงมากทำให้น้ำตาลในเลือดคุณสูงเร็วมากพอน้ำตาลในเลือดสูงเร็วมากมันก็เอาไปเก็บเป็นไขมันเร็วมากเห็นภาพเนาะเพราะนั้นคุณต้องมีความรู้นะไม่งั้นเห็นน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปั๊บเราซื้อหมดเลยไม่ได้นะครับนะ คราวนี้เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงคือบางคนบอกว่าน้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพแสดงว่าเราไม่ควรกินน้ำตาลเลยใช่ไหมไม่ใช่ ข้อที่หนึ่งมันมีน้ำตาลที่ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็กินได้ถ้าเป็นน้ำตาลธรรมชาติและกินในปริมาณที่เหมาะสม ข้อที่สองเราไม่จำเป็นจะต้องตัดน้ำตาลไปตลอดชีวิตถ้าระบบเผาผลาญคุณดีหมอหนึ่งพูดหลายคลิปมากๆแล้วว่าถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักได้และอยากจะลดได้ยั่งยืนเราต้องทำตามพีระมิดห้าขั้นตอนถูกไหมเดี๋ยวท้ายๆจะพูดซ้ำให้ฟังนะครับว่าพีระมิดห้าขั้นตอนลดน้ำหนักมีอะไรบ้างซึ่งหัวยอดสุดของมันคือลดยังไงให้ยั่งยืนและกลับไปกินอาหารอร่อยๆได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ถึงตอนท้ายเนาะแต่อันเนี้ยความแตกต่างอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับอันซ้ายคือน้ำตาลที่เขาสกัดกันมานะครับส่วนใหญ่เราก็จะเรียกมันว่าน้ำตาลขัดสีอ่าน้ำตาลน้ำตาลขัดสี สีขาวจั๊วเลยถูกไหมแล้วก็อีกอันนึงก็คือน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติ น้ำตาลที่มาจากธรรมชาติคืออะไรนะครับน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติมักจะมีข้อดีนะครับเช่นมาจากอยู่ในพวกผักผลไม้ในผักก็จะมีพวกแป้งถูกไหมเช่นผักหัวข้าวโพดเผือกมันฟักทองนะครับมันหวานเคยกินไหมนะร่างกายย่อยแป้งก็กลายเป็นน้ำตาลเหมือนกันแต่น้ำตาลพวกนี้ที่อยู่ในผักผลไม้ที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมันจะมีข้อดีกว่าน้ำตาลขัดสีข้อที่หนึ่งที่ดีกว่าคืออะไรต้องบอกว่าทั้งสองข้อนี้เนี่ยกินแล้วให้พลังงานเหมือนกัน เป็นข้อดีคือเรากินอาหารเราต้องการพลังงานถูกไหมครับนะมันให้พลังงานเหมือนกันแต่สิ่งที่น้ำตาลขัดสีเนี่ยให้เราไม่ได้หรือพวกที่เป็นแป้งที่มันไม่มีประโยชน์เลยเป็นจังฟู้ดเนี่ยให้เราไม่ได้คือสิ่งที่เรียกว่า สารอาหาร คุณลองนึกภาพดูว่าคุณกินเข้าไปพลังงานคุณได้แต่สารอาหารคุณไม่ได้มีประโยชน์ไหม ไม่มีนะครับนะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ คุณจะได้สารอาหารด้วยอ่าดีกว่าเนาะนะครับ นอกจากสารอาหารมีอะไรอีก ถ้าเป็นพวกที่ขัดสีมานะครับ เป็นพวกที่เป็นน้ำตาลจ๋าเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาจะไม่มีเลยก็คือไม่มีใยอาหาร แต่ถ้าเป็นน้ำตาลธรรมชาติมันจะมีใยอาหาร ใยอาหารสำคัญยังไง ใยอาหารจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล พูดได้ง่ายก็คือสมมติคุณกินข้าวขาว ซึ่งข้าวขาวกับข้าวกล้อง ตัวข้าวกล้องจะดัชนีน้ำตาลต่ำกว่า หมายความว่าถ้าคุณกินข้าวกล้องไป ย่อยเสร็จปั๊บดูดซึมเข้ากระแสเลือด ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะสูงช้ามาก แต่ถ้าเป็นข้าวขาวที่ไม่มีใยอาหาร ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะสูงเร็วมาก เร็วกว่าการกินข้าวกล้อง วิธีที่จะทำให้มันช้าลงคืออะไร บางคนบอกคุณหมอคะ ที่ทำงานมีแต่ข้าวขาวไม่มีข้าวกล้อง คุณกินผักสิ เพราะผักคือใยอาหาร กินเข้าไปปั๊บจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลที่เกิดจากข้าวขาวได้ เห็นภาพไหม ถ้าคุณมีความรู้คุณจะเข้าใจว่าคุณจะประยุกต์ยังไงนะครับ นอกจากพวกนี้มีอะไรอีก ถ้าเป็นพวกที่ขัดสีมาแล้วสิ่งที่จะไม่ค่อยมีเลยคือพวก วิตามิน แต่พวกที่เป็นผักผลไม้ธรรมชาติจะมีสิ่งที่เรียกว่าวิตามิน วิตามินนี่คือตัวสำคัญนะ แม้มันจะไม่ได้ให้พลังงานแต่มันสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าระบบเผาผลาญนะอันนี้หมอหนึ่งไม่ค่อยได้พูดนะครับ ระบบเผาผลาญจริงๆเนี่ยในเซลล์แต่ละเซลล์ของคนเรามันจะมีโรงงานสร้างพลังงานนะ คุณไม่ต้องรู้ว่ามันชื่ออะไร แต่โรงงานสร้างพลังงานมันจะมีชั้นในกับชั้นนอกนะนะครับ ถ้าคุณอยากได้พลังงานเยอะ คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้โรงงานที่อยู่ชั้นในเนี่ยมันทำงานได้มากที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุดนะ เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะเผาผลาญบางคนเผาผลาญได้ดี บางคนเผาผลาญได้ไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่าวิตามินและเกลือแร่ด้วยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีวิตามินไม่มีเกลือแร่นะครับ คือแทบจะไม่กินสารอาหารอะไรเลย เน้นแต่อาหารที่เป็นจังฟู้ดเน้นแต่พวกน้ำตาลที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ พวกนี้เนี่ยเวลาเผาผลาญพลังงานแล้วไม่มีวิตามินเกลือแร่คุณจะเผาผลาญได้แค่ภายนอก เผาผลาญภายนอกจะได้พลังงานระดับหนึ่งนะถามว่าผอมไหมจะไปผอมได้ยังไง ระบบเผาผลาญก็ไม่ดีสิถูกไหมนะครับแต่ถ้าคุณสามารถเปิดประตูโรงงานเข้าไปเผาชั้นนอกแล้วเข้าไปเผาชั้นในได้ด้วย จะเกิดอะไรขึ้น พลังงานที่ร่างกายสร้างได้จะต่างกันเกือบยี่สิบเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือวิตามินเกลือแร่เช่นวิตามินอะไรบ้างที่ร่างกายต้องการแมกนีเซียมนะมีอะไรอีกนะครับแคลเซียมถูกไหมนะหรือว่ามีพวกวิตามิน บี นะพวกเนี้ยถ้าคุณกินพวกอาหารครบถ้วนห้าหมู่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนกับเป็นโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพนะครับกินหลากหลายทั้งโปรตีนจากพืชจากสัตว์มีกินทั้งใยอาหารกินผักและผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสมนะพวกนี้คุณจะได้พวกสารอาหารครบถ้วนได้สังกะสีได้พวกนี้แล้วจะทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยเผาผลาญได้ถึงข้างในทำให้คุณได้พลังงานได้เยอะเห็นภาพไหมเผาผลาญพลังงานได้เยอะผอมไหมผอมสิ เนาะนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเห็นภาพมากขึ้นว่าจริงๆแล้วนะครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้ดีเสมอไปถ้าเป็นพวกสารให้ความหวานสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรอ่ะหมอหนึ่งย้อนทวนให้ฟังก่อนนิดนึงนะสำคัญมากเลยนะถ้าเป็นพวกสารให้ความหวานกินได้นานๆกินทีและแนะนำให้กินช่วงระหว่างวันนะใครที่ฟัง ไอ เอฟ มาแล้วหรืออยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักของหมอหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาเรากินสารให้ความหวานพยายามโยกไปกินช่วงฟีดหรือช่วงที่เป็นระหว่างวันส่วนใครยังทำ ไอ เอฟ ไม่เป็นไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยแนะนำให้กินช่วงที่เป็นช่วง fast ของการทำ ไอ เอฟ เพราะมันจะทำให้ลิ้นคุณติดหวานมากๆไม่แนะนำส่วนพวกขนมที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เห็นมาปั๊บน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วกินเลยเพราะขนมส่วนใหญ่โครงสร้างของมันคือแป้งนะครับและแป้งบางอันเป็นแป้งที่ไม่ใช่แป้งธรรมชาติด้วยเป็นแป้งที่ผ่านกระบวนการมาแล้วพวกนี้ค่าน้ำตาลดัชนีน้ำตาลจะสูงอาหารเสริมบางตัวอย่างหมอหนึ่งเนี่ยเวลาหมอหนึ่งเลือกสมมุติว่าเป็นพวกโปรไบโอติกหมอหนึ่งจะพยายามเลือกพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติกหรือพวกซินไบโอติกที่ช่วยระบบขับถ่ายช่วยระบบลำไส้เนี่ยหมอหนึ่งจะพยายามเลือกที่เป็นพวกอาหารเสริมที่มาเป็นแคปซูลมากกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าหมอหนึ่งไม่ได้ต้องการปริมาณแป้งที่เป็นมอลโตเดกตินเยอะไม่ได้ต้องการสารเพิ่มปริมาณเห็นภาพไหมเพราะแคปซูลมันใส่มานิดเดียวแต่เวลาถ้าเขาขายคุณเป็นซองเล็กๆแล้วเอามาเทใส่น้ำแกะซองออกมาปั๊บมีอยู่แค่นิดเดียวใครจะซื้อถูกไหมเพราะว่าคนชอบของที่มันเยอะๆเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังด้วยว่าเขาใส่สารเพิ่มปริมาณมาหรือเปล่าเพราะตัวนี้ดัชนีน้ำตาลเป็นไงดัชนีน้ำตาลสูงดัชนีน้ำตาลสูงน้ำตาลในเลือดพุ่งเร็วเอาไปสะสมเป็นไขมันเร็วพอเกิดน้ำตาลสูงเร็วต่ำเร็วเกิดรถไฟเหาะไปเหาะมาเหมือนที่นักเรียนหมอหนึ่งในกลุ่ม วี ไอ พี เขาเข้าใจกันเนี่ยนะอันนี้ก็จะทำให้คุณหิวบ่อยตะบะแตกแล้วก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ได้เห็นภาพนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่พูดมาใครฟังหมอหนึ่งมาตลอดเป็น เอฟ ซี หมอหนึ่งก็จะรู้ว่าสุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เรื่องพีระมิดความผอมนั่นแหละว่าอะไร step ที่หนึ่งเราต้องปรับสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับสารอาหารถูกไหมซึ่งสารอาหารในที่นี้หมอหนึ่งบอกไปแล้วว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแค่หนึ่งเรื่องอะไรเรื่องน้ำตาลสองอะไรที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ แป้งสามอะไรอีกบางคนกินแล้วไม่อิ่มเราจะอิ่มจากการกินสิ่งที่เรียกว่าโปรตีนนะครับแล้วก็มีเรื่องไขมันแล้วก็มีเรื่องอะไรครับใยอาหารถูกไหมอันนี้คือทั้งหมดของการที่เราอยากลดน้ำหนักเราต้องรู้ว่าเราจะกินอะไรแล้วผอมในปริมาณเท่าไหร่คือเรื่องสารอาหารสุดท้ายสองเราค่อยไปจัดเวลาการทานด้วยการทำ ไอ เอฟ แต่ถ้าสมมติหลายคนทำ ไอ เอฟ มาก่อนนะบางคนเพิ่งมาฟังเจอหมอหนึ่งคลิปนี้คลิปแรกแล้วทำ ไอ เอฟ แล้วไม่ผอมนะให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณเนี่ยยังปรับไม่ดีคือเรื่องสารอาหารบางคนยังเข้าใจผิดเรื่องน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยถูกไหมก็เลยไม่ผอมไงเพราะสารอาหารคุณไม่ถูกต้อง step ที่หนึ่งคุณถูกก่อนคุณถึงจะเดินทางไป step ที่สองค่อยไปทำ ไอ เอฟ พอทำ ไอ เอฟ เป็นปั๊บมันจะช่วยปล่อยไขมันออกมามากขึ้นแล้วคุณค่อยไปทำ step ที่สามคือไปสร้างระบบเผาผลาญพลังงานคุณจะไปเข้าใจว่าเออระบบเผาผลาญของเรานะมันขึ้นอยู่กับว่ามวลกล้ามเนื้อเราแข็งแรงแค่ไหนเราจะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเราต้องมีโปรตีนเราต้องออกกำลังกายแบบไหนออกกำลังกายยังไง สิบถึงสิบห้า นาทีเราถึงจะผอมโดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายหนักเพื่อบางคนอายุเยอะบางคนน้ำหนักตัวแรกเริ่มเยอะไม่มีทางที่จะออกกำลังกายหนักได้ถูกไหมนะแต่คนเราอ่ะอ้วนไม่ได้อ้วนเพราะไม่ได้ออกกำลังกายแต่เราอ้วนเพราะเรากินอาหารไม่ดี นะครับเนาะพอปรับสาม step นี้ได้น้ำหนักก็จะเริ่มลด แต่พอลดไปเสร็จจะเจอปัญหาที่สี่คืออะไรครับ ปัญหาน้ำหนักนิ่งถูกเปล่านะน้ำหนักนิ่งถ้ารู้สาเหตุแก้ถูกวิธีจะไปต่อได้ และในช่วงชีวิตของการลดน้ำหนักแต่ละคนจะเจอช่วงน้ำหนักนิ่งประมาณ สองสาม ครั้งนะต้องเจอแน่ๆลดเสร็จปั๊บน้ำหนักนิ่งแก้ถูกไปต่อลดต่อเจอน้ำหนักนิ่งแก้ถูกไปต่อลดต่อเจอน้ำหนักนิ่งแก้ถูกไปต่อจนได้น้ำหนักที่พอใจแล้ว step ที่ห้าเราถึงจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะสร้างระบบเผาผลาญยังไงให้ยั่งยืนแล้วกลับไปกินน้ำตาลได้บ้างกลับไปกินอาหารได้กลับไปกินบุฟเฟ่ได้เยอะๆเห็นภาพไหมแต่ถ้า step ที่สี่บางคนเนี่ยลดไปสักพักน้ำหนักนิ่งแก้ผิดวิธีคุณเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เพราะนั้นศึกษาพีระมิดความผอมให้ให้เข้าใจนะครับเนาะไม่ต้องดูในอินเทอร์เน็ตนะอันนี้เป็นวิธีของหมอหนึ่งนะครับหมอหนึ่งดูแลนักเรียนกับคนไข้มาอย่างตั้งแต่เปิดเพจมาห้าปีนะครับนะมีนักคนติดตามมาสองล้านกว่าคนนะครับแล้วนักเรียนที่ลดน้ำหนักกับหมอหนึ่ง สองหมื่นกว่าคนเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยสรุปมาให้แล้วในพีระมิดเดียวค่อยๆฟังย้อนไปเรื่อยๆสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งนะครับแล้วสำหรับใครที่ถามมาต้นคลิปว่าอยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนักก็ add ไลน์ at healthy hero ได้นะครับนะแล้วไปสอบถามรายละเอียดวิธีเข้ากลุ่มกับทีมงานนะครับนะ add ไลน์ at healthy hero แล้วแจ้งทีมงานว่าสนใจเข้ากลุ่มเรียน วี ไอ พี นะครับทีมงานก็จะสอบถามรายละเอียดว่าคุณน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่มีโรคประจำตัวอะไรไหมก่อนที่จะเข้ากลุ่มแล้วก็ทีมงานจะส่งวิธีเข้ากลุ่มให้ว่าเข้ากลุ่มยังไงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหวังว่าจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้มากขึ้นนะมีคำถามอะไรก็จะพยายามเอามาพูดให้ละเอียดให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้มากขึ้นสิ่งสำคัญที่หลายคนลดน้ำหนักไม่ได้ไม่ใช่เพราะไม่เก่งหรือไม่มีวินัยนะครับแต่เป็นเพราะว่าคุณไม่มีความรู้แค่นั้นเองนะครับถ้ามีความรู้ผอมได้ตลอดชีวิตเนี่ยเหมือนนักเรียนหมอหนึ่งเนี่ยหลายคนเนี่ยเพิ่งเข้าไปเรียนเองนะครับคนนี้เนี่ยเพิ่งเข้าเรียนไปนะน้ำหนักลดไปแล้วแปดกิโลยังลดต่ออีกนะครับนะแล้วค่อยๆลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุ้มมากกับการเรียนในครั้งนี้นะครับเรื่องความรู้เกี่ยวกับสุขภาพถ้าคุณเข้าใจครั้งเดียวมันจะเข้าใจตลอดชีวิตโอเคไหมนะครับเนาะนะหมอหนึ่งสอนครบทุกรายละเอียดเลยนะนะอีกคนนึงบอกว่าลดมา สองถึงสาม เดือนนะลดไปยี่สิบเอ็ดโลคุณคิดว่าความดันเบาหวานน่ะไขมันดีขึ้นไหมดีแน่นอนไขมันพอกตรงพอกตับอะไรนะครับมันก็จะดีขึ้นหมดเลยเมื่อคุณมีความรู้น้ำหนักลดแล้วเดี๋ยวสุขภาพมันจะดีตามมาเองเนาะนะครับนะแล้วก็ยินดีกับอีกหลายๆคนที่เพิ่งเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วน้ำหนักลดนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งติดตามหมอหนึ่งอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับก็ add ไลน์ at healthy hero แล้วก็สอบถามทีมงานนะครับว่าเข้ากลุ่มยังไงนะครับส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ